สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะ วันนี้อยู่ในช่อง NPP Biker Channel ฮะ
I wanna feel alive, feel the blood inside my veins. I wanna slow the time, will you slow it down with me? I think I need to find what it means to be okay. It's broken by design, can't live life without some pain, yeah. And I know I'll keep running, no, I'll be something you won't see me coming. I throw, I keep punching, I grow, I keep hunting. No, I need nothing, supposed to be something so close to me, jumping, yeah. In the worst kind of way. You took all of my time and didn't give it back to me. Wasn't enough. And I don't know.
วันนี้อยู่ในคลิปขาลงฮะ ปึ๊บสตาร์ทเครื่องคือฮ่าหน้าหน้าหน้าไม่ทันไรก็อดสันท่อซะละฮะ ก็วันนี้ขาลงนะฮะ ถ้าถามว่ามันแตกต่างจากขาขึ้นยังไง มันคนละฝั่งฮะ เออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มุกห้าบาทสิบบาทก็เล่นหน้าเราเนี่ย <laughs> ก็ขาลงนะฮะก็พยายามขับให้ปลอดภัยมากที่สุดนะ ถึงโค้งมันจะน่าเล่นขนาดไหนก็เถอะนะทุกคน แต่เราก็ต้อง save ตัวเองแล้วก็ผู้ร่วมทางเสมอนะฮะ การขับลงเขาเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ตอนแรกผมก็กลัวเหมือนกัน ก็การขับลงเขาเนี่ยผมจะพยายามกะ ระยะห่างระยะเบรกแล้วกัน ใช้คำว่าระยะเบรกแล้วกันเนาะ ให้ให้ให้เผื่อนิดนึง ไม่ใช่เราไปจี้ตูดเกินอย่างนี้ก็เออบางที คันหน้าเขาเบรกกันนั้นหันเราเบรกไม่ทันอาจจะมีการ จูบตูดเลยก็ได้นะ หรือภาษาชาวบ้านที่เขาเรียกว่าชนท้ายนะฮะ ก็ออกมาจากร้านทับริมทานนะฮะวันนี้ก็มานั่งชิวๆนะฮะ ก็คลิปที่แล้วเราขับขึ้นมา ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปขับลงแล้วกัน ก็จะพยายามขับให้ปลอดภัยมากที่สุดนะขับอยู่ในช่วงเอ่อเรียกว่าอะไรช่วงที่ engine brake ที่มันชัดที่สุดที่เขาเรียกว่าเอ่อแรงท้องมั้ง ถ้าถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ ก็ไม่ได้มีความรู้ทางทางทฤษฎีอะไรมากนะฮะ ก็ถ้าเป็น ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เนี่ยผมจะลงมาอยู่ช่วงประมาณเกียร์สามเกียร์สี่เนี่ยนะ ก็ไม่ได้ลงเกียร์ห้าเกียร์หกอะไรเพราะมันก็เร็วเกินเนาะ มันอัตราทดมันมันน้อยน้อยกว่าเกียร์สามเกียร์สี่นะฮะ ก็ก่อนถึงโค้งเนี่ยเราจะพยายามเอ่อ เบรกแล้วก็ปล่อย โอ้ยผมพูดถูกไหมเนี่ย แต่ก็ผมใช้ทีนี้ตลอดนะ เบรกจืด พอถึงกลางโค้งแล้วปล่อย อันนี้ผมก็ปล่อยลงตามแรงเฉื่อยของเครื่องนะฮะ เขาเรียกว่าใช้ engine brake ลงลงเขาแล้วกัน เท่าที่ผมทำความเข้าใจแล้วกันเนาะ เบรกของมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะมีอยู่สามแบบนะทุกคน เบรกเบรกแรกเลยเนี่ยจะเป็นเบรกหน้านะ เบรกหน้า เบรกที่สองก็จะเป็นเบรกหลัง เบรกที่สามก็จะเป็นเบรกเครื่องยนต์นะฮะ การใช้สามสิ่งนี้เนี่ยผมว่าผมคิดว่ามันก็ ช่วยให้ระยะเบรกดีขึ้นเยอะเลยนะ สมมุติเรามา เรามาสักร้อย จากข้างหน้าไฟแดงอีกประมาณหนึ่งกิโล เราก็ขับมาก่อนสักประมาณ ห้าร้อยเมตรมั้ง เชนเกียร์ลงค่อยๆเชนเกียร์ลง ทึ่งทึ่งทึ่ง ทึงทึงทึง ทึงทึงทึงแล้วเราก็แตะเบรกหลังช่วยนะพอเราใกล้ถึงเราก็ค่อยกดเบรกหน้านะฮะ ก็ อันนี้แค่สถานสถานการณ์สมมุตินะฮะไม่ต้องไปทำจริงนะฮะ <laughs> นี่แค่สถานการณ์สมมุตินะฮะ ถ้ารถที่มี slipper clutch นะฮะเวลาเรา change เกียร์ลงนะฮะเร็วๆเนี่ยมันจะไม่มีอาการล้อล็อกนะครับแต่ถ้ารถที่ไม่มี slipper clutch เรา change เกียร์ลงด้วยความเร็วเนี่ยมันก็จะมีอาการล้อล็อกหน่อยๆนะซึ่งผมเองก็ ไม่เคยเจอนะฮะแต่ถ้าสำหรับรถที่ไม่มี slipper clutch เนี่ยแล้วเราอยาก change เกียร์ลงเร็วๆนะฮะ เราจะใช้วิธีการ rev matching ช่วยนะคือกำ กำยกคันเร่งกำคลัตช์ ตบเกียร์ลงแล้วก็ เบิ้ลเบิ้ลพร้อมปล่อยคันเร่งครับไม่ไม่ไม่ใช่แบบเร่งแบบ จะยกล้อไม่ใช่นะมันมันมีจังหวะของมันนะฮะเราต้องเราต้องลองฝึกดูนะฮะคลิปสอนอ่ะใน YouTube ก็มีนะฮะอ๋อแล้วเจ้าถิ่นแซง โอ้เขินเลยที่เจ้าถิ่นแซงนะฮะ ถ้า ไม่จำเป็นจริงเราไม่ต้องไล่ก็ได้นะเพราะมันทางค่อนข้างอันตรายนะขาลงนะรถสวนขึ้นมาด้วยนะฮะ ลงเขาเร็วเกินไปก็มีโอกาสแหกเหมือนกันนะฮะ ลงช้าเกินไปก็คันข้างหลังก็จะบ่นเอานะฮะ เราต้องลงแบบพอดีพอดีนะฮะอยู่ในความเร็วที่มันแบบ เราสามารถควบคุมได้นะครับจริงๆแล้วในคลิปขาลงนี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะกำลังชั่งใจอยู่จะ พากลงไม่พากลงดีนะฮะแต่ไหนๆก็พูดไปคลิปที่แล้วแล้วก็ทำซะหน่อยนะฮะ ขากลับก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆนะฮะครับก็เดี๋ยว ขับชมวิวต้นไม้สองข้างทางไปเรื่อยๆนะฮะแล้วเราไปเจอกันทีถ้ามีอะไรน่าสนใจนะฮะ โอ้โห รถมาจากไหนเยอะแยะเลยเนี่ยเขาน่าจะขึ้นไปเอ่อนั่ง เอ่อแถวริมทานน้ำตกแม่สาน้อยกันนะฮะ เฮ้ยโค้งนี้ยังไงฮะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร เอ ดี วี ผมไม่แน่ใจว่าเป็น เอ็กซ์ เอ ดี วี หรือ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นะเพราะตอนขี่ลงก็ อ่าขับโฟกัสกับถนนอย่างเดียวนะฮะ แต่ดูจากหน้าภาพทีหลังเนี่ยน่าจะออกไปทาง เอ็กซ์ เอ ดี วี นะทุกคนนะก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกัน <laughs> โอ้ข้างหน้านี่ร้านขายของเขาขายอะไรบ้างเอ่ย ก็ตอนบางทีช่วง ที่เป็นฤดูผลไม้ฤดูสตรอเบอรี่อะไรพวกนี้นะแถวนี้ก็จะมีมีมีสตรอเบอรี่ขายเหมือนกันอู้รถใหญ่ขึ้นมา ความจริงแล้วเส้นนี้เนี่ยก็สามารถลงไปทางหางดงได้เหมือนกันนะถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันเพราะว่า ผมก็เคยขึ้นไปสุดแค่เสมิงนะครับนะ จากตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางลงเนินค่อนข้างที่จะชันเลยนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมีโค้งกึ่งกึ่งใช้คำว่ากึ่งกึ่งหักศอกแล้วกันนะ เออเพราะว่ามันก็ค่อนข้างชันนะฮะ เหมือนจะเอ่อ ถัดจากทางเข้า เอ่อน้ำตกแม่สาขึ้นมานี่ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ประมาณ ประมาณ หกสิบเมตรมั้งเพราะผมไม่ได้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 แม่นอะไรขนาดนั้นนะก็ใช้ความรู้สึกเอานะฮะเหมือนโค้งหน้านี้มั้งนะฮะน่าจะเป็น โค้งหักศอกลงกึ่งกึ่งแล้วใช่ว่ากึ่งหักศอกเลย ถ้าหักศอกเนี่ยมันจะ เอ่อผม นึกภาพไม่ออกอะคือโค้งหักศอกเป็นยังไงเดี๋ยวผม คือความจริงผมก็นึกออกนะแต่ว่า ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนี่ยมันก็คือมันก็คือโค้งโค้งหักศอกอะทุกคนอารมณ์คล้ายๆเราเวลากลับรถยูเทิร์นมั้งแต่ว่าอันนี้มันอยู่บนเขามันก็ชันนะ เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะข้างหน้าหรือเปล่าก็สังเกตสองข้างทางนะครับก็จะเต็มไปด้วยร่องรอยของไฟป่านะครับ อ่าข้างหน้ารถเแต่รถมันก็เขาขึ้นขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะช่วงนี้แต่ก็ยังดีนะที่ฝุ่นมันฝุ่น พี เอ็ม มันจางลงนะฮะ ฝุ่นมันจางลงเยอะแล้วก็สามารถ ออกมาใช้ชีวิตได้เหมือนจะโค้งนี้มั้ง เออเออเออใช่ใช่เหมือนจะโค้งนี้นะ มานั่งดูในคลิปแล้วมันดู กว้างๆแล้วดูเจอของจริงเหมือนมันจะแบบ ถามว่าแคบไหมก็ไม่เชิงแคบนะฮะ รถสวนเข้าไปหลายคันนะเขาน่าจะขึ้นเอ่อน่าน่าจะขึ้นไปที่น้ำตกกันละหรือไม่ก็ไปนั่งริมทานนะฮะ รถข้างหลังก็มีรถตามมาหนึ่งคันนะฮะ เออเหมือนลงลงโค้งแถวโค้งนี้มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าผมไม่ผมจำไม่ค่อยได้จำนะ <laughs> พนักพากย์แข่งหลังก็พากย์สดๆไม่มีสคริปต์นะฮะ เฮ้ย รถขึ้นมาสองคัน สามคันสี่คัน มอเตอร์ไซค์ ผมบอกเลยว่าช่วงเทศกาลในเส้นเนี้ยถนนรถเยอะมากแล้ว ก็ทุกคนฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่อง Honda ซี บี หนึ่งร้อยสิบ อาร์ นะผมให้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ